ผู้ประกอบการรถตู้ระหว่างไทยและมาเลเซียค่ะ โดยเมื่อวานนี้นะคะนายอำพลพงษ์สุวรรณค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็ได้เป็นประธานประชุม พร้อมด้วยศูนย์ประสานงานชายแดนไทยมาเลเซียค่ะ หัวหน้าสถานกงสุลประเทศมาเลเซียจังหวัดสงขลารวมถึงตัวแทนรถตู้ VIP เพื่อธุรกิจและการท่องเที่ยว และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ ได้ร่วมการประชุมการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของผู้ประกอบการรถตู้ไทยมาเลเซีย สำหรับผลกระทบที่เกิดขึ้นนะคะจำเป็นที่ต้องได้รับความร่วมมือจากส่วนราชการค่ะทั้งฝ่ายไทยและมาเลเซีย ซึ่งที่ประชุมนะคะได้เห็นชอบให้มีการพูดคุยกันระหว่างส่วนราชการที่เกี่ยวข้องและผู้ประกอบการจากฝ่ายไทยและมาเลเซีย โดยขอความอนุเคราะห์จากสถานกงสุลใหญ่นะคะมาเลเซียณจังหวัดสงขลาในการประสานงานดังกล่าว เพื่อขอความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนเร่งแก้ปัญหากรณีถูกหน่วยจราจรกลางค่ะของประเทศมาเลเซีย หรือ PJ ขออภัยค่ะ หรือ JPJ ค่ะจับกุมอย่างหนักในข้อหาใช้รถผิดประเภท และไม่มี Work Permit หรือใบอนุญาตทำงาน และต้องเสียค่าปรับค่ะ ส่งผลให้ผู้ประกอบการรถตู้ได้รับความเดือดร้อน ไม่สามารถนำนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาประเทศมาเลเซียได้ ทั้งนี้ทางจังหวัดสงขลาก็ได้มีการประสานให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รับทราบ และพิจารณาแนวทางการแก้ปัญหาที่เหมาะสมต่อไป เพื่อตกลงรวมถึงผ่อนปลนการให้ทั้งสองประเทศ สามารถประกอบอาชีพร่วมกันได้ด้วยดี